ชมคะการยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่เปิดตัวเฟสสองอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ทางคุณหมอชลน่านและคุณแพทองธารนะคะ เป็นผู้นำเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ที่โคราช พร้อมกับอีก เจ็ด จังหวัดค่ะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนางสาวแพทองธารชินวัตร รองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ และนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารี เลขาธิการสปสช.ร่วมเปิดงานยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว เฟสสองที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับการเปิดงานในอีก เจ็ด จังหวัด คือเพชรบูรณ์ นครสวรรค์ สิงห์บุรี หนองบัวลำพู สระแก้ว อำนาจเจริญ และพังงานายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าโครงการนี้เป็นการยกระดับระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ด้วยการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพจากหน่วยบริการทุกระดับทุกสังกัด นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้จัดบริการสุขภาพให้ประชาชน สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดเวลารอคอย และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ซึ่งจากการตรวจเยี่ยมการให้บริการระบบต่างๆ ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี พบว่ามีความพร้อมอย่างมากค่ะ ขณะที่นายแพทย์จเด็จเปิดเผยภาพรวมการดำเนินโครงการเฟสแรกใน สี่ จังหวัดนำร่อง พบว่าในรอบ สาม เดือนที่ผ่านมา มีผู้มารับบริการรวม สี่ ล้านครั้ง แบ่งเป็นที่หน่วยนวัตกรรม สองแสน ครั้ง ช่วยแบ่งเบาความแออัดในโรงพยาบาลไปได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแนวโน้มเชื่อว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ พร้อมเน้นย้ำขอให้ประชาชนมั่นใจ สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ทั้งในโรงพยาบาลและหน่วยนวัตกรรม โดยมีงบประมาณเพียงพอสามารถเบิกจ่ายได้ภายใน สาม วัน สำหรับเฟสแรกมีงบถึง สามร้อยสามสิบ ล้านบาท เฟสที่สองเสนอของงบไปแล้วอีกกว่า แปดร้อย ล้านบาท และเฟสที่สามจะมีงบประมาณแผ่นดินออกมาพอดีค่ะ